ดีค่ะ
วันนี้คุณบีมีเคสอะไรดีๆมาฝากพวกเราคะวันนี้
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องไตค่ะเรื่องไตใช่
เรื่องไตค่ะอืมอันนี้เป็นระยะไหนแล้วคะ
เอ่อไตทำงาน อี จี เอฟ อาร์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อสิบเปอร์เซ็นต์ระยะห้าระยะสุดท้ายอืม
ระยะห้า ระยะสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ผู้ป่วยเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดอืมอายุเยอะพอสมควร
ใช่ เขาบอกว่าเขาเป็น อันนี้คือที่ที่บีคุยด้วยนี่จะเป็นสามีเขาอีกทีนะ
อืมค่ะ
สามีเขามองหาว่าเขาจะเอ่อมีอะไรช่วยภรรยาเขาได้บ้าง คือภรรยาเขาเนี่ยเป็นความดันเบาหวานครบสูตรเงี้ยมานาน
อืม
ทานยามายาวนานมาก ทานยามาตั้งแต่สาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ทานยาเรื่องความดันเรื่องเบาหวานเนี่ยนะ
อืม
จนกระทั่งไตเสื่อม คือเขาก็รู้แล้วแหละว่าไตเสื่อมอ่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็ ด้วยความไม่รู้เนาะก็หาอะไรมาทานใช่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 เขา
อืม อะไรมาทานนู่นนี่นั่นเนาะเหมือนเราอยากให้สุขภาพดีขึ้นอืม
อ่าเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่คุมอาหารตั้งแต่ดูอันโน้นอันนี้มาให้ทานมีแต่แย่ลง
อืม
เขาบอกมีแต่แย่ลง แล้วก็ล่าสุดเนี่ย
อืม
อาการที่เกิดก็คือตอนนี้ทั้งคันทั้งบวมใช่ไหม้คะ
โอ
ตอนที่เขาจริงๆตอนที่เขาติดต่อบีมาเนี่ยเขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยคันกับบวม
ค่ะ อืม
เอ่อจะมีอะไรแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยบีก็บอกว่าบีขอดูผลเลือดก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่มีผลเลือดเนี่ย มันก็พูดยากว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดได้อืม ค่ะ
เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาไปตรวจอนามัยก่อน อันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เขาก็ไปตรวจ แล้วก็ส่งผลเลือดมาให้บีดู
ค่ะ
ก็ผลเลือดเนี่ย บี ยู เอ็น เก้าสิบเก้า
อื
อืม
ม
รู้ไหมอืม
อืม ปกติแล้ว บี ยู เอ็น ค่านี้เนี่ยเราจะ
ไม่เกินเท่าไหร่
แค่ยี่สิบยี่สิบ
ไม่ให้เกิน ยี่สิบ ไม่ให้ต่ำกว่า แปด คือไม่ควรต่ำกว่า แปด ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบ อันนี้ บียู
โอ้
เอ็น เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า อีกนิดนึงทะลุร้อยแล้วว่า
แล้วก็ครีเอตินีนเนี่ย เจ็ดจุดห้า
โอ้
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด เพศหญิงคูณไปแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกมาไตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม จริงๆ ถ้าดูอีกตัวเนื้อ อี พี ไอ แล้วเหลือ ห้า ด้วยซ้ำ
อื
ค่ะเขาก็เลยบวมไง
ม
แล้วก็ก็เลยคันไงคราวนี้บีก็บอกว่า
อืม อืม
เอ๊ะ คุณคุมอาหารคุมครับ เอ่อ ผมเนี่ยให้กินแบบโอ้ยข้าวต้มเลย ข้าวต้มแล้วก็หมูหยอง
อืม
ภรรยาชอบมากเลย ผมกลัวเขาขาดสารอาหาร ให้กินข้าวต้ม
อืม
หมูหยอง
หมูหยองตายแล้ว หมูหยองนี่จริงๆว่าเป็นอันดับแรกเลยที่ไม่ควรทาน
ถูกต้องค่ะที่เราจะห้ามเลยใช่ใช่
สำหรับคนที่ไตเสื่อม ใช่ เพราะมีโซเดียมเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะเป็นของแปรรูปที่เราก็ห้ามนั่น
คือไตเสื่อมเนี่ย อาหารต้องสดใหม่ทุกมื้อ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมต้องทำสดใหม่ทุกมื้อ
ใช่
แล้วควรจะเป็นโปรตีนธรรมชาติ
ใช่
เช่น ไข่
ไข่ขาว
ปลา
ปล
เต้าหู้อะไรอย่างนี้เนาะอะไรประมาณนี้
อ่าแล้วก็ไก่
อ่าไก่เนื้ออกไก่อะไรอย่างนี้แต่ว่า
อกไก่นะคะไม่ติดมัน
ถ้าระยะสุดท้ายนี่ก็ยังต้องมีปริมาณที่จะทานได้อีกว่ามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะก็บีก็บอกว่าโหเห็นค่าผลเลือดแล้วเนี่ย
อืม ใช่ใช่
คือบีเห็นใจคุณเลยนะว่าคุณเนี่ยอยากช่วยแต่ว่าเผอิญว่ามันผิดทางคราวนี้ต้องหยุด
อืม อืม
หมดเลยอ่ะหยุดหยุดเรื่องโปรตีนนี่คงทานอะไรไม่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ อืม
บี ยู เอ็น เก้าสิบเก้าเนี่ย
ใช่ใช่
บีก็บอกว่าตอนพักนี้ทานเจนะ
ค่ะ
กินผักต้มไปก่อน
อืม
ผักต้มข้าวต้มอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
เขาบอกโอเคโอเคเขาเขาจะเขาจะทำตามอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกหมดหนทางแล้วจริงๆเพราะเขาก็หามาหลายทางแล้วก็ยังไม่สำเร็จเลยแล้วก็แถมแย่ลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค อืม ค่ะ ค่ะอืม
เออบีก็เออแนะนำเรื่องอาหารไปแล้วก็แน่นอนต้องแนะนำ
เจล
คู่นี้ของเราใช่ไหมคะอูมิฮาร์ทนะคะ
อ๋อค่ะ อูมิฮะนั้นพี่พี่อ่าคุณบีแนะนำไปยังไงคะ
ต้องอูมิสองฮาร์ทหนึ่งต่อวัน
อูมิสองค่ะหนึ่งอันนี้คือชุดฟื้นฟูเร่งด่วนเลย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ระยะสุดท้ายแล้วนะก็เขาก็โอเคบีก็ให้ข้อมูลต่างๆนะคะรวมทั้งแนะนำเรื่องอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเค
ค่ะ ค่ะ
เขาก็สั่งไปทาน
ค่ะ
สั่งไปทานแล้วเนี่ยเขาก็โทรมาสักเจ็ดวันเนี่ยเขาโทรมาแล้วเจ็ดวันเนี่ยเขาโทรมาเขาบอกว่า ภรรยาดีใจมากเลยได้ทานผัก
อื
เออ
ม
แปลว่าก่อนหน้านั้นคงไม่ค่อยได้ทานค่ะ
<laughs> ข้าวต้ม
เออเขาบอกว่าได้ทานผักต้มแล้วดูรู้สึกภรรยาสดชื่นขึ้น
เออ
เออภรรยาสดชื่นขึ้นได้ทานผักโอบีก็ดีใจด้วยค่ะเพราะว่าไอ้ที่ทานมานั้นมันไม่ถูกไงตอนนี้ทานถูกแล้วว่าเขาน่าจะ
เออที่ข้าวต้มลง
ค่ะ
สดชื่นขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
แล้วก็เขา ไปหาหมอนะก็ เอายังไม่ถึงคิวหาหมอ
ค่ะ
พอครบสิบสี่วันถึงโทรคุยกันอีกทีนึงนะคะ
อืมค่ะ
เอ่อสิบสี่วันเนี่ยเอ่อได้คือส่วนมากเขาโทรอ่ะมันเลยไม่ค่อยมีให้ดูว่าหน้าจอเออว่าเป็นยังไงเขาบอกว่า
เป็นมีมีไลน์อะไรอืมค่ะ
ดีมากไอ้ที่ทานเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยคุมความดันเขาจะมีเครื่องวัดความดันให้ภรรยาเขาเนี่ยทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บีก็เคยแนะนำไว้แล้วว่ามันต้องจดด้วยนะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเรื่องไตเนี่ยเราไม่อยากให้ทานยาเยอะถูกไหมแล้วทำยังไงถึงจะปรับยาได้เราก็ต้องมีสถิติให้คุณหมอดูเนาะ
อืมค่ะ อืม
เราก็ต้องวัดความดันว่าเออช่วงนี้เราเท่าไหร่เช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยแล้วเราจดไว้แล้วเอาสมุดนี้ ไปให้คุณหมอดูเผื่อคุณหมอจะได้อ๋อดีขึ้นอย่างนี้อย่างนี้จะได้ปรับยาให้ป่ะ
ค่ะ เออ อ่าค่ะ
นะใช่ไหมแล้วก็คุมอาหารถ้าเบาหวานดีก็จะได้ลดยาเบาหวานอะไรเงี้ยเขาบอกดีจริงๆเขาบอกว่าเขาเนี่ยจดเรื่องความดันเนี่ยของภรรยามาไม่เคยนิ่งอย่างนี้มาก่อนเลยเขาบอก
อืม
อืม
ตั้งแต่ทานอูมิฮาร์ทของเรานะความดันเนี่ยจะนิ่งอยู่ที่แปดสิบเอ็ด
อืม
ร้อยยี่สิบห้า
โอ
อ้
อืมเขาบอก
ืม
ดีเลย
นิ่งอย่างนี้เลยเขาบอกทุกทีเนาะโหสวิงมากแล้วก็สูงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกตอนนี้ความดันดีมาก
อืม
แล้วก็ ไม่เคยขับถ่ายดีอย่างนี้มาก่อน
อื ม
อืม
อืมคือมันไม่
เมื่อก่อนกินแต่หมูหยองเลย
เออ
<laughs> ไม่มีวิตามินไม่มีกากใยอะไรเลย
คือ เออเขาบอกขับถ่ายด
อื
ี
ม
เข้าห้องน้ำนะบีบอกว่าคือคือมีอาเจียนด้วยนะ
อืม
บีก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าถ่ายด้วยอาเจียนด้วยเนี่ยเป็นอาหารเป็นพิษหรือเปล่าคือ
อืม
อืม
คือเพราะว่าอาการแบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับเรื่องอาหารเป็นพิษได้นะบอกคุณดูดีๆนะถ้าเกิดเป็นอาหารเป็นพิษเนี่ยต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลือนะแต่เขาบอกว่าพอวันรุ่งขึ้นบีก็โทรเช็คเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ได้ท้องเสียคือเขาถ่ายได้เอ่อยังเป็นก้อนแต่ง่าย
ค่ะอืม อืมค่ะ ค่ะ อืมง่ายกว่าปกติอืม
ง่ายขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นใช่ง่ายขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ อาเจียนนะอาจจะเป็นเพราะว่าของเสียเขาเยอะคุณบี
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ยูเอ็นเก้าจุดเก้า คุณอย่าลืม creatinine creatinine เจ็ดจุดห้า
มีการผะอืดผะอม
น่ะมันก็คงแบบ
อืมใช่ ผะอืดผะอมแล้วมันดันเนาะใช่ค่ะ
ใช่ใช่มันก็เลยแบบมีของเสียเยอะอ่ะบีก็เขาก็บอกว่าโอเคแต่ว่าคือโดยรวมแล้วตั้งแต่ทานเจลไปเนี่ยนะสองอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าดีมาก
อืมค่ะ ค่ะ อืม
เออเขาก็ประทับใจอะค่ะที่ว่าเออได้ได้เจอตัวนี้อ่ะเขาก็หวังว่าเดี๋ยวเอ่อตรวจเลือดครั้งหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีผลดีมาอวดคุณบีเขาโทรมาคุยเรื่อยว่าคุณบีวันนี้ดีขึ้นวันนั้นอย่างนี้ดีอันนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยบีก็ดีใจเนาะเวลาที่ลูกค้าโทรมาเล่าเราก็ดีใจด้วยเออ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะดีใจปลื้มใจค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยนะคะทำธุรกิจหมายถึงว่าแหมเรื่องเงินเนี่ยเราโอเคเราก็หาเนาะแต่ว่าเรื่องสุขใจนะที่ทำให้ช่วยให้ผู้คนสุขภาพดีขึ้นเนาะเออจากคนที่จะต้องฟอกไตแล้วก็ไม่ต้องฟอก
หลายๆคนสุขภาพดีขึ้นอืม นะ
คนที่แบบลุกไม่ไหวเดินไม่ไหวก็ลุกขึ้นมีแรงอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เป็นความภูมิใจ
อืมค่ะ ค่ะ
เล็กๆในใจพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นวันนี้เท่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.